สวัสดีครับทุกคนนี่เจ้าควายมาดมดูเพื่อนของมันแล้ว นี่คือคลาวกับเจ้า buffalo นี่ buffalo ตัวปลอม เจอกับคลาวแล้วก็นี่คือเจ้า buffalo ตัวปลอม นี่คือเจ้า โอ้โห ใครเคยเห็นมั่งนี่นะครับ เดี๋ยวเดินให้ดู มันร้องเหมือนกันนะ เย้เฮ้ฮัลโหลโอเค ดูดูดูว้าว โอ้ นี่แล้วก็เจ้าวัว วัวคลาวดูไฟของเขาดิทุกคน แววตาของเขาโอ้โหนอนดิ้นไปแล้ว มามามาขยับเข้านี่เดี๋ยวเดินให้ดูนะครับ โชว์เลย ว้าว โอเค come on come on เย้มอ มอเอ้ย มันกลัวมันไปแล้วทุกคน <laughs> มันกลัวตัวปลอม เอ้ยมันกลัวช้าง มันกลัว buffalo ของเล่น นี่วัวของเล่น เจอ อ่า come on come on เฮ้โอเคทุกคน ว้าว ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ทุกคน บ๊ายบาย เฮ้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหดมดมดมโอ้โหมันไปแล้ว โอเค bye bye